กับความรักปะ
เครียดอยู่นะ
คนจะไม่หอนแน่นอนถูกไหม
ไม่หอนแน่นอนครับ
ก็คือไม่คืนดีกันเหรออย่าเพิ่งพูดอนาคตเรายังไม่รู้
อ่า
ไม่ confirm เลยเพราะว่าเรามันเป็นคนเฮา confirm อยู่ดีจากใจเฮาครับ
ไม่ต้องจากเฮาหรอกเราไม่รู้อนาคต
ได้ฮะ
วันหนึ่งมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหม
ถูกไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าก็ก็คือตามจริงก็คือตอนนี้ยังอยู่สถานะ
เขามีคนอื่นเหรอเธอเธอถึงเลิกกับเขาใช่ไหม
ก็ต้องเป็นแบบ ก็ต้องเป็นแบบนั้นถึงจะเป็นแบบนี้
เออโอเค
อ่า
สรุปเอาเธอไปรู้ว่าเขามีคนอื่น
ต้องเป็นแบบนั้นครับไม่งั้นคงไม่เป็นแบบนี้นั่นแหละ
อ่า แล้วรู้ได้ไงว่าเขามีคนอื่นจับได้ไง
ก็อ่าน
อ่านอะไรวะ
นี่ไงนี่เดีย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 เบิ้งโทรศัพท์
ไลน์ไปดูโทรศัพท์เขาไปเบิ่งโทรศัพท์
ผมเป็นคนผมเป็นคนชอบเช็คอยู่แล้ว
โอ้ไปเบิ่งเลย
เออแล้วยังไง
เป็นคนชอบเช็คชอบดูอยู่แล้ว ก็มันก็เห็นไง
ครับผม
มันก็เห็นตามที่เราเราสงสัยเราก็ดู เพราะเป็นคนชอบเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องทุกเรื่อง
ช่วงนั้นจะเป็นบ้าเลยไหม
อุ้ยบ้านะ รักแรก รักมาก เจ็บมาก ผมเป็นรักแรกนะ
อันนี้คือรักแรกในชีวิตเหรอ
รักแรกในชีวิต
ไม่เคยมีเมีย
ไม่เคยมีเมีย มีคนแรกก็มีลูกสองคนเลยพี่มด
อ๋อเหรอ
โตเกียวโตเกียวกับนาริตะ
ไปไปเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวญี่ปุ่น
ไม่ใช่ญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
เจแปน
ใช่
คือแฟนคนนี้คือแฟนคนแรก
แมน
รักแรก
รักแรก
เป็นแฟนปุ๊บแล้วเป็นเมียเลย
แมนครับ ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนมา นี่คือคำถามชีวิตเฮาเด้อเฮาไปมานั่งเบาเด้ ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่าเพื่อนอยากพี่มดอยากรู้จักชีวิตมากขึ้นเออ
ฉันอยากรู้เพราะฉันไม่รู้จักเธอ
ใช่เขาอยากรู้จักผมมากขึ้น
ก็คืออ๋อรักแรกในชีวิตเลยในชีวิตเรียกว่ามีผู้หญิงคนนี้คนเดียวเลย
คนแรกที่รักแรกรักก็อาจจะมีแบบเป็นคุยธรรมดาที่มาแต่ว่ารักแรกเป็นจริงเป็นจังเนี่ยคือคนนี้เลย
เปิดซิง
เปิดเปิดซิ่งอยู่
เปิดซิงค่อย
เปิดซิ่งข่อยแล้วก็เป็นคนแรกไง
อ๋อเปิดซิงแล้วก็มีลูกสองเลยอะเหรอโอ้
เลยรักเลยใช่ไหม
มักหลายแปลว่าอะไรอะ
หากหลายรักมาก
ฮักหลาย อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
มันก็เลยเป็นบ้า
ก็เป็นบ้าอยู่เพราะว่าเป็นรักแรกรักมากเจ็บมาก
จนมีลูก
สองคน
ชื่ออะไรบ้างลูก
นาริตะกับโตเกียว
มาเลยอะตัวเพราะตัวเองไปได้เสีย
ไม่ไม่ได้เลยไปญี่ปุ่นไม่เคยได้อะไรกันเลยแต่ว่าเราชอบญี่ปุ่นว่า
อ๋อ
ประทับใจนะรอบแรกที่เราเที่ยวด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เลยตั้งชื่อลูกที่สถานที่
หลังจากที่จับได้เว้ยหลังจากที่รู้ว่าเขามีคนอื่น แล้วเราทำยังไง
ทำใจแล้วก็เตรียมพร้อมวางแผนในชีวิตแบบไหนเออถ้ามันถ้ามันออกแบบนี้ออกมาเลขหนึ่งต้องไปเลี้ยวซ้ายนะออกมาคือต้องวางแผนหลายๆแบบเลยเพราะเราเป็นเด็กด้วยเรายังไม่มีความมั่นคงในชีวิตมาก
อืม
ต่างกับของเขาเขามั่นคง มันหลายไปไกลแล้วนะเรามันยังเป็นแบบยี่สิบสามยี่สิบสี่เอง
แต่ในที่สุดจบกันด้วยการเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันครับถ้าไม่มีลูกอาจจะเป็นอีกแบบนึงแต่เพราะคำว่ามีลูกเข้ามาผิดหน่อยก็โอเคก็หยวนหยวนกันได้เป็นเพื่อนกันเพราะยังต้องเจอกันเพราะลูก
เออเออ